อันนี้แม่เขาอ่ะ
นี่เมื่อกี้แม่ได้ยินเสียงลูกหมา ผมก็ได้ยิน เอ๊ะ เดี๋ยวไปดู ที่เห็นแม่เขาอยู่ตรงเนี้ย
ใช่ไหม
ใช่
จริงเหรอพ่อ
ไม่รู้ แต่เห็นมันลุกมาจากตรงเนี้ย อันเมื่อกี้แม่ตอนนั้นนะที่ลุกมา
เจอไหม
ไม่เจอ ตอนนั้นเราเคยเขาขุดเป็นโพรงแบบเนี้ยอยู่ ได้ยินเสียง เอ๊ะ ไม่ใช่เหรอแม่ เมื่อกี้มันดังอยู่ เอ้ย มันร้องแถวนี้ นี่ตรงนี้ มีเลย อือฮึ แต่ข้างในเนี่ยเคยเจอ เนี่ย ทิวเนี่ยเคยเจอทางงูอ่ะ ตัว โอ้โห ทางท้องใหญ่มาก แต่ไม่เจอนะครับ